ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ กะมายามเบ็ด จำเลาะฟังแม่น้ำโขงครับ มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ริมฝั่งโขงครับกับอีพอหนูน่าจะเริดตั้งแต่เช้าตรู่ครับทักทายสบายดีสุขคนเลย โอ้ยครับดิ <laughs> เบ็ดเท่ากับสัมปทานไว้เลยครับสัมปทานไว้เลยเบ็ดเท่ากับบ่มีกู้ครับอ้าวเอาแล้วตัวหนึ่งโอ้โต้ยพอแม่ มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มากันละ เอ้ยตัวใหญ่พอสมควรสมควรพี่น้องสมควรจะได้สิขึ้นได้บัดนี้
โอ้ไปลงไปจะโพดบ้านนี่โอ้ยมาแล้วพี่ผมมาได้เดี๋ยวนี้โอ้ยตายเลย ลงไปให้มันล่ม้
โอ ยหาฟาดตลาดแตกเลย
เอ้ยอะไรวะ
ตกขี้ตมอีกแล้วพี่น้องเลย
แต่คนยางก็ยังบ่เห็นลม รู้ว่านักแท้บ่เดี๋ยวนี้
มันไปตามห้อยผู้ใหญ่ไว้ เดินตามผู้ใหญ่อาจอไม่กัด อ่ะบริษัทไปพุ่นมาจ้ะ ฮะ ไปไปโอ้ครับพี่น้อง ขอนับโค้งมันลดครับพี่น้องครับ ตัวนี้บ่แม่นบ่ตัวนู้นนี่
ไปเรื่อย
เหยื่อก็ใช้ปลาแขวใกล้ครับ ถอดดิตัวล่มกะ
มันเท่าผิว
ลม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 มือนึงนะครับนี่ที่จะห้อยตัวล่มลงนะครับโอ้ยกเอา โอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้อง ลงไปใกล้บ่ได้ครับพี่น้องครับ
โอ้คุณตัวนึง
โอ้
ล้วนๆคุณ
ปลามาสิ อุ้ยเบ็ดหัวจะขั้นครับพี่น้องครับ
10 คัน
โอ้อู้เจ้า อ้าวสาว เบ็ดจะขั้นก็
10 คนแล้ว10เบิดแล้วนี่ สองตัว
ออกตัวแล้วครับพี่น้องอุ้ย ปนแล้วครับพี่น้อง
คนนี้
กดกลับไป
คนตัวนึงไปแล้วเลย
เจ้าปากแควไก่น้อยมาใช่
โอ้เขาซื้อมาเป็นเท่าไหร่พูด
ได้โดนละ
มาขังไว้ไฟมันจะได้ ปรากฏเท่านั้น
เขาทาย
โอ้ฝุ่นบักเลยอีก
โอ้ครับพี่น้องครับ
โอ้มันเลี้ยงใส่หลาย
โคตรละมานโคตรละมานครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ
ใส่ตัวนึง
เห็นไหมครับโก้สามแล้วครับสามแล้วครับ เบ็ด10หลังเลยนะครับนี่
เล็ดตัวนี้ผู้ชายไปรถเสื้อคุย
เฮ้ย คน <coughs> มันระบอก ยังอีกอยู่ ไปทางพุ้นบ่ โอ้ ทางพี้นะ โอ้ ครับพี่น้องครับ ยังอีกสองสามหลังครับพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้องครับ เอาแล้ว เอ้ย ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่บัดนี้ เอาลงไปยามไหม สิหลุดแหละ โจ้ โอ้โห ครับพี่น้องครับ พอสมควรนะครับพี่น้องครับ โอ้ย นะ มีแต่ปลากดไปต้อยครับ สำหรับเหยื่อที่ใส่เฮาก็เป็นปลาแขวไก่ครับ ปลาหมูไทย ปลาหมูทอก ปลาหมูมัน แล้วแต่สิฮ้องครับ แล้วแต่พื้นที่ครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เป็นคลิปสั้นๆ ครับพี่น้องครับ นะ เป็นคลิปสำหรับ เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ โอ้ เครื่องเสียงตั้งคุณดังครับ ใส่เบ็ด 10 หลังครับพี่น้อง ก็ได้ปลาสี่ตัวครับพี่น้องครับ นะ เป็นผลงานของเขานี่ ต้มใส่ใบมะขามแซ่บเด้อครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับมื้อนี้จากลาพี่จากน้องไปกับบรรยากาศนะครับ ความสวยสดงามยามเช้านะครับ ของริมฝั่งโขงบ้านเฮาหนาวเลยเด้อพี่น้องเด้อ จากลาพี่จากลาน้องกันไปสวัสดีครับ อยู่ดีมีสุข สุขุสุขคนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ